สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแพ็คพัสดุนะ คนแรกนะคะ สั่งเป็น ตามนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะแพ็คแล้วก็ไปส่งให้เลยนะ ก็เลยยัดใส่ในนี้ไว้เลย บัสบันนะคะ ตอนนี้บัสบันมินิก็หมดแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวัฟเฟิลนะ ก็แพนด้าบัน slow มาก นุ่ม slow นะคะ อันนี้หน้าแลบลิ้น แล้วก็ไอศครีมนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แพ็คแล้วนะ คนต่อไปนะคะ อันนี้สั่งเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ก็ไม่สามารถเอาออกมาให้ดูได้นะ เพราะขี้เกียจจัดยัดเข้าไปอีกนะ มีเค้กนะคะ โดนัท นี่ตามนี้เลย ให้ดูคร่าวๆนะคะ จะได้รู้ว่ามันหมดแล้วนะ ชิ้นไหนนะ ตามนี้เลยนะ ขอบคุณนะคะ ก็กำลังแพ็คนะ สั่งเยอะก็จะมีของแถมแบบ ก็จะมีของแถมให้นะ โอเคก็อันนี้เป็นของแถมนะคะ ก็ไม่สวยอย่าว่ากันนะ ขอบคุณนะคะ แพ็คของแล้วนะ คนสุดท้ายนะคะ สั่งเป็นชูครีมนะ แต่ว่าคือชื่อ คือเขายังไม่ได้ให้นะคะ แต่ว่าหมูอะไรประมาณนี้เขาให้แล้ว แต่ว่าคือยังไม่ได้เขียนนะ เพราะว่า คือจะบอกว่าชูครีมก็หมดแล้วนะ เพราะว่าเขาโอนเงินมาแล้วนะคะ แต่ว่าคือชื่อเขายังไม่ได้ให้เลยอ่ะ อืม โอเคนะคะ ก็วันนี้นะคะจะส่งสามพัสดุนะ มีพัสดุนี้แล้วก็สองพัสดุนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ